ชึบ วางส้นเท้าชึบ ชึบ ชึบ ชึบนะครับงอแบบนี้นะครับ ก็เป็นวิ่งแบบนี้นะครับ ช้าๆนะครับ slow motion slow motion ช้าๆนะครับวาง วางครับลง วาง ลงวาง ลง ลงนะครับ ทำแบบช้าๆนะครับผม วางลงครับ วิ่ง อย่าวิ่งเร็วนิดนึง มีวิ่ง jog jogging นะครับผมจ็อกกิ้ง น่องจะได้แข็งแรงนะครับตรงนี้ มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่อย่างเงี้ยมันจะแข็งแรงมันรองรับน้ำหนักได้นะครับที่มันจะดีดได้นะครับดีด ดีดขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวผมวิ่งเร็วขึ้นนึง มาอีกนิดนะครับ วิ่ง jog ไปไหมท่าแขนนะครับผม แขนขนาดลำตัวนะครับ จัดแขนนะครับนี่คือจัดแขน จัดแขนดึงอันนี้ครับดึง อย่าให้สูงมากอย่าให้หอมลงมากนะครับอยู่ระดับนี้ครับ อย่างนี้ครับ เร็วนะครับผมเดี๋ยวผมทำอีกนิดนึงนะครับ วิ่งครับวิ่งโน้มตัวข้างหน้านิดนึง โน้ม แบบนี้ไม่สวยนะครับโน้มนิดนึงโน้ม โน้มนิดนึงโน้มนะครับ โน้มนะครับโน้มแต่ไม่ใช่จะล้มนะครับผม เพราะแรงโน้มจะทำให้ช่วยเราไม่ต้องออกแรงมากนะครับโน้มนะครับโน้มเท้าเราก็ผลักไปอยู่แล้วนะครับโน้มเนี่ยครับ โน้มมันก็ไปแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดเราไม่โน้มต้องดึงกับหลังเท้าเราต้องยกถึงร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับตัวเราต้องปาไปอีกนะครับแต่นี้เรา แปดสิบล้มไปข้างหน้าแล้วครับผมยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แค่ดึงออกกลับไปนะครับ โน้มครับ โน้ม วิ่งนะครับ ท่าไปสามนะครับ ท่าไปสามนะครับ ท่าไปสามต่อเนื่องนะครับ ครับผม เคาะนะครับวิ่งเคาะจ็อกนะครับ ขาคอยเป็นรอบนะครับ แขน สวิงนะครับ สวิงขานะครับนี่สวิงมาแบบนี้ไหมครับใกล้ไหมมาจากใต้เมื่อกี้นะครับ วิ่งนะครับ